โอเคครับกำลังเดินไป อุทยานราชพฤกษ์ตอนนี้อยู่ในเขตบริเวณแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปดู ราชภัฏอุทยานราชภัฏนะครับ จะไปดู พระบรมราชานุสาวรีย์ขององค์กษัตริย์ในประเทศไทยก็เดี๋ยว กำลังจะเดินไปขึ้นรถพ่วงซึ่ง มันเต็มหรือยังเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอดูกันว่ายังไง นะครับ ดีเนาะเขามีแบบ จัดเป็นสัดเป็นส่วนให้รถจอด แล้วก็มาเดินขึ้นรถพ่วงต่อ
เรียบร้อยเลย
มาเริ่มกันนะครับ มาถึงแล้วอุทยาน เขาเรียกว่าอุทยานราชภัฏนะครับอยู่ที่ อำเภอหัวหินเนาะขับรถมาง่ายๆสบายๆเลยแล้วก็ เอ่อเข้ามาก็มีรถพ่วงที่เขาอุทยานเขาเตรียมไว้ให้นะครับก็ เอ่อจะเห็นองค์ กษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์นะครับเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับที่เป็นมหาราช ได้ชื่อเป็นมหาราชของราชอาณาจักรไทยเนาะ เนี่ยองค์แรกก็พ่อขุนรามคำแหงเนาะปฐมกษัตริย์ แห่งราชวงศ์อ่าไม่ใช่จะบอกว่าราชวงศ์สุโขทัยไม่ได้เนาะมีพ่อขุนศรีก่อนมีก่อนแต่ว่า พ่อขุนรามคำแหงก็สำคัญมากๆนะครับ ก็เป็นคนประดิษฐ์อักษรไทยนะครับต่อมาก็ องค์พระนเรศวรมหาราชเนาะ ทรงกู้ชาติบ้านเมืองตอนเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ ยุทธหัตถีน่าจำกันได้ ต่อมาก็ องค์พระนารายณ์มหาราชนะครับเกี่ยวกับการค้าอะไรมากมาย ใครดูบุพเพสันนิวาสก็น่าจะจำกันได้นะครับแล้วก็ ต่อมาก็ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรง กู้ชาติบ้านเมืองไว้นะครับแล้วก็ ต่อมาก็ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับปฐมบรมจักร มากษัตริย์ของราชวงศ์จักรี นะครับแล้วก็ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับยุคนั้นก็เอ้ยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อน นะครับ รัชกาลที่สี่ ที่ยุคนั้นก็ ชาติตะวันตกก็เริ่มเข้ามาแล้วก็เริ่มเปลี่ยน สังคมไทยให้ รัฐสยามในสมัยนั้นนะให้เริ่มเข้าสู่ชาติตะวันตกนะครับแล้วก็ องค์สุดท้ายก็ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ที่ตอนนั้น ปรับปรุงสยามให้เป็นตะวันตกเต็มตัวเลยแล้วก็ สำคัญเลยก็คือเป็นคน มีพระราชดำริให้เลิกการ ยกเลิกทาสนะครับน่าจำกันได้นี่ โอ้โห สวยมากๆนะครับ สวยจริงสวยจริงอันนี้คือชอบมากๆเลย ใหญ่นะใหญ่มากๆเนี่ยถ้าเทียบกับคนเนี่ย โอ้โห คนตัวเล็กไปเลยนะครับตอนแรกผมนึกว่าไม่ไม่ใหญ่มากอันนี้ใหญ่ใหญ่มากๆจริงๆนะครับ คุ้มคุ้มค่าที่มาดู นะครับ อ่ะ กำลังเดินกลับไปขึ้นรถพ่วงนะครับที่เขามีไว้บริการก็ ไม่ต้องรีบนะรถพ่วงเขาก็มาเรื่อยๆ ก็ วน มีอยู่สองคัน ก็ จัดไปนะครับเดี๋ยวเดินไป เดี๋ยวไม่ทันเนาะเขาน่าจะรออยู่แหละ โอเคเดี๋ยวไปว่ากันตอนถึงอีกทีนะครับเดี๋ยวไม่ทัน รถนะจ๊ะ โอเคครับ ตื่นมาตอนเช้า ไม่รู้จะทำอะไรนอนไม่ค่อยหลับ ก็ มาเที่ยวประจวบ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแวะอุทยานราชภัฏ ไปนะครับที่มีองค์ พระบรมรูปพระบรมราชานุสาวรีย์ ขององค์กษัตริย์ที่เป็นมหาราชของ ชาวสยามประเทศเจ็ดพระองค์นะครับจริงๆมีเยอะกว่านั้นนะครับแต่ว่าเขาสร้างให้เจ็ดพระองค์ นะครับก็ สวยดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็แวะมา เที่ยวต่อ ที่มาพักที่ โรงแรม รีสอร์ทแถว หาดสามร้อยยอดนะครับ ก็ผ่านปราณบุรีคนเยอะมาก มันเป็นวันหยุดสุดก็เรียกว่าวันหยุด พิเศษนะช่วงวันแม่คนก็มาเที่ยวเยอะ แล้วก็อ่าผ่านก็แวะมานอนที่ แถวหาดสามร้อยยอดนะครับซึ่ง เป็นสถานที่ที่ผมคุ้นเคยมากๆนะครับอาหารให้ดูทะเลดีกว่า นะครับเพราะว่า โอ้โห ผูกพันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนอยู่มหาวิทยาลัยก็ อยู่ผมอยู่ชมรมถ่ายภาพก็มา จัดทริปถ่ายภาพที่นี่แถวๆนี้นะครับตรงตัวตัวอุทยานเลยนะครับแล้วก็ พอ เรียนจบทำงาน นิตยสารท่องเที่ยวก็มาอีก นะครับ แล้วก็ เอ่อ พอเขาเรียกว่าอะไรนะ พอ นั่น เออ ไปเที่ยวกับเพื่อนก็แวะมาอีกนะครับ ก็คือ อ่ะสามหนและยังไม่รวมตอนที่ น้าน้องของแม่ น้องแท้ๆของแม่เลยนะครับ ก็ เป็นช่วงนั้นก็เป็นผู้ว่าที่ประจวบอีกก็แวะมาอีกก็คือ สี่หน สี่หนและที่ ได้เที่ยวสามร้อยยอดนะครับ ก็ยังเก็บไม่หมดหรอกในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ แต่ว่าเออ เนี่ยหนที่ห้าที่มาเที่ยวนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปในโซนอุทยานนะครับ เดี๋ยว ค่อยไปเที่ยวกันอีกทีก็ ก็ มาลุ้นกันว่ายังไงนะครับ นี่ก็ มาเที่ยวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ นะครับ ก็ นี่ก็มาลุ้นนะว่า อ๋อ พระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมง มันขึ้นมาว่าดูในแอปเขาบอกว่า หกโมงแปดนาที นี่มันก็ใกล้แล้วล่ะ ผมตื่นมาประมาณตี ตีห้าครึ่ง แล้วก็แวะมานั่งเขียนงานเขียนอะไรก่อน แล้วก็ มา ออกมารอเวลานะครับ พระ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น พระจันทร์ยังไม่ตกเลยนะ นี่ พระจันทร์ยังไม่ตกสุดยอด มาลุ้นกันนะครับว่ายังไง มันมี ผมขี้เกียจกลับกล้องนะ หันให้ดูอย่างนี้ดีกว่า มันมีภูเขาตรงนี้อยู่เกาะเกาะ นะครับ ไม่แน่ใจว่าเกาะอะไร ก็มาลุ้นกันว่ามันจะบัง บังพระอาทิตย์ขึ้นไหม เออ เห็น แสงส้มๆอยู่ตรงภูเขานี่แหละ แล้วก็มีก้อนเมฆ โอ้ ไม่แน่ใจ อาจจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไร ถือว่ามา กินลมชมวิวดูบรรยากาศตอนเช้าตื่นมาก็อากาศเย็นดีนะ เพราะว่า โอ้โห ช่วงนี้กลางวันร้อนมาก ไม่ว่าจังหวัดไหนอะนะ ตื่นมาได้บรรยากาศอย่างนี้เออคลื่นก็สงบ นะครับ ไป เอาเท้าแตะแตะทะเลหน่อยดีกว่า มาทะเลไม่ได้เอา เท้าแตะทะเลก็เหมือนมาไม่ถึง เนาะ โอ้อันนี้คือแบบ คลิปยาวๆเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มแน่นอน อ่ะ ดูกันดีกว่า นี่ ทะเล นะครับ ทะเลตอนเช้า พลิกกล้องกลับมาแล้วนะครับ ไปลงทะเลกันดีกว่า นี่ ลงทะเลแล้ว เย่ โอ้โห สวย ไม่มีใครตื่นมาเลยเหรอ มีเรา เราตื่นมาคนเดียวเลยเหรอนี่ บรรยากาศดีมากๆนะครับ เนี่ยบรรยากาศ ทะเลตอนเช้าคลื่นอ่อยๆ น้ำลงน้ำขึ้นไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ตื่นมาเนี่ยน้ำลงแน่นอนว่าหาดมันมันกว้างมากๆนะครับ เดี๋ยว มารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่าครับ อ่า เดินมาถึง ตลาดลงเลนะครับ ก็น่าจะเป็นตลาดเช้าของที่นี่นะครับ ที่โน่นริบๆตรงโน้นมีเพิงเพิงขายอยู่ก็ หิวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไป ลองหาซื้อกันได้ เดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรนะครับ เห็น เขาบอกมีโจ๊ก มี อะไรเดี๋ยวนี้เห็นคน มากินกันแล้วนะครับ นี่ก็หาดสามร้อยยอดมีป้ายด้วย นะครับ แล้วก็นี่ตลาด โน่นเดี๋ยวค่อยเดินไปกันนะครับ